โอเค ทุกคนสวัสดี แต่สำหรับวันนี้นะครับ ผมรู้สึกว่า มีอาการเบื่อเบื่อเซ็งๆเนาะไม่รู้เป็นอะไรนะครับ มาหลายวันแล้ว สองสาม วันนี้นะก็เลยยังไม่ได้ทำคลิป แล้วก็ยังไม่ได้ไลฟ์อะไรด้วยนะครับ รอบล่าสุดไปที่ไลฟ์ไปเพื่อนๆดูว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ อันนั้นยังไม่ได้จัดเต็มนะครับ แต่วันนี้ รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆนะครับ ผมเบื่อเบื่อเซ็งๆนะครับ จะทำแบบนี้ นะข้อที่หนึ่งนะครับ ผมหาความรู้ดีๆนะครับ ในการเบื่อเบื่อเซ็งๆหาความรู้ดีๆจากหนังสืออ่าหนังสืออะไร อ่านไม่ออกเลยสิกลับหัวหรือเปล่า ลองอ่านกันดูนะครับ นี่คือเคล็ดลับ อ่ะถ้ายังไม่รู้สึกดีขึ้นอีกนะครับ ผมเดาได้ว่าเพื่อนๆทุกคนจะต้องใช้เครื่องโทรศัพท์มือถือ เอามาลูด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 ดูทุกอย่างที่คุณอยากดู แต่ถ้ายังไม่หายหรือว่ามันช่วยได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นเองใช่ไหมครับ ดังนั้นผมมีความรู้แจ้ง แทงทะลุนะครับ แทงทะลุในที่นี้คือแทงทะลุเข้าไปในกลางหัวใจคุณเลยว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรู้นะครับ ความรู้อยู่ในหนังสือเมื่อกี้นะครับ การลูดมือถือมันเทียบกับความรู้เมื่อกี้ไม่ได้หรอก แต่ก่อนที่เราจะไปเอาความรู้เนี่ยเข้าหัวเราเข้าหัวเราแบบนี้นะ ขณะที่เรากำลังเบื่อเบื่อเซ็งๆเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากใช่ไหมล่ะเพื่อนๆ มันกำลังไม่อยากอ่านน่ะ อารมณ์หรือฟีลฉันตอนเนี้ย ฉันยังไม่อยากอ่าน นะครับ ต่อให้เอาหนังสือที่ดีที่สุดบนโลกใบนี้มาวางข้างคุณ คุณก็ยังไม่ได้อยากอ่าน ถ้าอย่างนั้นคุณควรจะทำยังไงก่อนนะครับ ผมมีเคล็ดลับในเรื่องนี้ และเคล็ดลับในเรื่องนี้แหละครับ มันจะช่วยให้คุณปลดล็อกนะครับ หรือที่ที่เรียกว่าปลดแอกนะ ผมอาจจะเรียกว่าปลดแอกนะครับ จนคุณต้องร้องซีดเลยนะครับว่า เออ แบบนี้นี่เองนะครับ อันดับแรกนะ ให้คุณหานะครับ หา หาตัวตนนะครับ หาความกลัวของคุณก่อนนะครับ ว่าตอนนี้คุณกำลังกลัวเรื่องอะไร นะครับ คุณกำลังกลัวเรื่องรายได้อยู่หรือเปล่า คุณกำลังกลัวเรื่องความจนอยู่หรือเปล่า คุณกำลังกลัวว่าคุณไม่มี โอ ที ทำอยู่หรือเปล่า หรือ คุณกลัวว่าสถานะความมั่นคงของบริษัทที่คุณกำลังทำงานอยู่นั้นไม่มั่นคงหรือเปล่า ถ้าหากคุณกำลังกลัวอยู่นั้นนะครับ นี่คือสิ่งที่มันกำลังล็อกในความคิดคุณอยู่ ฉะนั้นแล้วนี่เป็นแค่หนึ่งอย่างที่ผมยกตัวอย่างให้นะครับ ยังมีอีกหลายๆอย่างในแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน ไม่มีใครรู้ดีเท่ากับตัวคุณหรอกครับ คุณนั่นแหละรู้ดีว่าคุณกำลังกังวลในเรื่องอะไรอยู่ เอาออกมามาแบเลย เอาออกมากางดูนะครับ แล้วลองเขียนแต่ละรายการมาดู ทำตามวิธีที่ผมบอกนี้ แล้วค่อยไล่เช็คออกมาว่าอะไรนะครับ ที่คุณเป็นกังวลมากที่สุด นี่คือข้อที่หนึ่ง แล้วข้อที่สองนะครับ คุณ ควรที่จะทยอยทยอยเอาออกไปนะครับ ด้วยการสร้างขวัญและกำลังใจนะครับ ให้กับตัวคุณเอง บางครั้งนะครับ ความเป็นกังวลคุณมักจะบอกกับตัวคุณเองอยู่เรื่อยๆ หรืออยู่ร่ำไปว่าฉันไม่เก่ง ฉันทำไม่ได้นะครับ ในจุดมุ่งหมาย จุดเริ่มต้นและจุด เป้าหมายของคุณนะครับ ในแท้ที่จริงแล้วคุณกำลังเดินไปถึงเป้าหมายคุณแล้วนะ แต่ ในขณะที่คุณกำลังเดินไปครึ่งทางนะครับ คุณก็ไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วคุณก็บอกตัวคุณเองว่า ฉันน่ะทำไม่ได้ เสร็จแล้วคุณก็ล้มเลิกไป นั่นหมายความว่าคุณกำลังล้มเหลว คุณ ลองเชื่อมั่นตัวเองนะครับ คิดในแง่ดีในมุมมองดี ว่าพรุ่งนี้เราต้องเจอสิ่งที่ดีกว่านะครับ และข้อที่สองที่ผมจะบอกถัดไปคือสิ่งที่สำคัญมาก คุณต้องทำให้จิตคุณว่างขึ้นนะครับ คุณต้องทำให้ไอ้ความคิดที่คุณกำลังคิดอยู่ในหัวคุณเนี่ย อยู่ในสุขภาพจิตหรือว่า อยู่ในจิตสำนึกที่คุณคิดอยู่ในตอนนี้นะ ให้มันดีขึ้น แล้วมันดีขึ้นยังไงนะครับ หนทางแห่งการปล่อยวาง มันขึ้นอยู่กับการย้ำคิดย้ำทำของคุณนะครับ แต่ตัวคุณสามารถฝึกได้ด้วยการฝึกลมหายใจเข้าและออกให้เป็นสมาธิ ถ้าพูดถึงเรื่องสมาธิน้อยคนที่จะทำนะครับ ดังนั้นแล้วนี่แหละครับคือเทคนิคนะครับที่เป็นขั้นตอนสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมอธิบายคร่าวๆนะ แต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำสมาธิให้ดูแบบยอดเยี่ยมกันเลย